ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 185 กลับมาพระชายาเย่จวินอ๋องมาเยือน 4 เร็วเพียงนี้หนานกงมั่วไตรตรองอยู่ชั่วครู่พลันเข้าใจทันใดเอ้อกัวกงเข้าร่วมสงครามถือว่าไปช่วยกอบกู้เซียวเชียนเย่ยังอยู่ในสนามรบอ้างว่าร่วมมือกับเอ้อกัวกงกอบกู้ประเทศอาศัยจังหวะกอบกู้ชื่อเสียงหาความดีความชอบให้ตนเอง อย่างไรเสียในเมื่อเอ้อกัวกงเป็นผู้บัญชาการกองทัพเซียวเชียนเย่จะมีความดีความชอบมากเพียงใดนั้นก็ย่อมขึ้นอยู่กับเอ้อกัวกงเพียงแต่หากเอ้อกัวกงคิดให้เซียวเชียนเย่ใช้เส้นสายนี้ต่อไปเซียวเชียนเย่คงต้องตอบแทน ชีวิตของหนานกงซูเกรงว่าคงจะไม่ดีเสียแล้วฤกษ์ยามพาเข้าเรือนใช่ว่าจะไม่สำคัญหนานกงซูเป็นถึงคุณหนูจวนชูกัวกงมีฐานะรองจากหนานกงมั่วพระชายาจวินอ๋องกลับพยายามรับนางเข้าจวนก่อนงานพิธีของหนานกงมั่ว นี่เป็นเพียงการย้ำเตือนให้ทุกคนได้เห็นถึงสถานะและความอับอายของหนานกงซูเพียงเท่านั้น การรีบร้อนเช่นนี้จะทำให้ผู้คนคิดสงสัยว่าหนานกงซูตั้งครรภ์แล้วหรือไม่ถึงได้รีรอให้ผู้เป็นพี่ออกเรือนก่อนมิได้ทั้งๆที่รอเวลาอีกเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น หนานกงมั่วถอนหายใจเบาๆแล้วจึงลุกขึ้นไปดูสักหน่อยเถิด พระชายาเย่จวินอ๋องเดินทางมาเยือนแน่นอนหากหนานกงไหวและหนานกงชวีซึ่งเป็นบุรุษเป็นผู้ออกหน้าต้อนรับคงจะไม่ดีเท่าไรนัก จึงต้องยกหน้าที่ให้เจิ้งซื่อหลินซื่อคอยต้อนรับแทนหลินซื่อเพิ่งตกเป็นรองเจิ้งซื่อเมื่อไม่นานมานี้อารมณ์ไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นการหักหน้าระหว่างนางและเจิ้งซื่อทำให้ความสัมพันธ์ของนางและหนานกงซูไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วพระชายาเย่จวินอ๋องมาแล้วเกี่ยวอันใดกับนางเล่า ดังนั้นนางจึงทำเพียงนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ด้านข้างไม่ว่าพระชายาเย่จวินอ๋องและเจิ้งซื่อจะคุยเรื่องใด นางเพียงทำหน้าซื่อตาใสราวกับไม่เข้าใจ ในศาลาดอกไม้หยวนซื่อเม้มริมฝีปากจิบชาพลางมองสำรวจหนานกงซูที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังเจิ้งซื่อด้วยสีหน้าไม่พอใจ เมื่อเกิดนึกถึงหน้าสามีของตนขึ้นมาจึงส่งเสียงหยันออกมาแผ่วเบานอกจากใบหน้าอันงดงามแล้วหยวนซื่อได้บอกตนเองว่าไม่มีสิ่งใดที่นางจะได้ไปกว่าหนานกงซู แต่เพราะใบหน้าน่าสงสารทำอันใดไม่เป็นได้แต่เฝ้ามองบุรุษด้วยสายตายั่วยวนเช่นนี้ที่ทำให้สามีของนางไม่ไว้หน้านางเลยสักนิดกระทั่งว่าหากบิดาของนางมิใช่เอ้อกัวกงหรือบิดาของนางใจอ่อนลงอีกสักนิด ยามนี้ไม่รู้ว่าตัวนางเองต้องไปหลบมุมร้องห่มร้องไห้อยู่ที่ใด หลายวันมานี้ต้องเฝ้าดูแลครรภ์อยู่ในเรือนหยวนซื่อเริ่มเข้าใจในหลายๆเรื่องหากนางยังมีความหวังต่อสามีเวลานี้นางคงทำได้เพียงหวังว่าตนจะสามารถให้กำเนิดทารกออกมาและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขทำหน้าที่เป็นพระชายาที่ดีของหวงจังซุน พระชายาพูดคุยกันมาชั่วครู่พลันเกิดความเงียบน่าอึดอัดขึ้นมาเจิ้งซื่อยิ้มกระอักกระอ่วนเอ่ยถามไม่ทราบว่าวันนี้พระชายามาเยี่ยมเยียน มีเรื่องชี้แนะอันใดหรือเพคะ หยวนซื่อวางถ้วยชาลงเอ่ยด้วยรอยยิ้มไม่มีเรื่องชี้แนะอันใดหรอก ข้าได้รับข่าวมาว่าอีก2 วันจวินอ๋องจะกลับถึงจีนหลิงแล้วมองเห็นความดีอกดีใจในดวงตาของหนานกงซูดวงตาของหยวนซื่อจึงฉายแววเย้ยหยันขึ้นมา แล้วเอ่ยต่อไปว่าข้ากับเสด็จแม่ได้พูดคุยกันว่าเย่จวินอ๋องได้รับชัยชนะกลับมานับว่าเป็นเรื่องน่ายินดี ดังนั้นตั้งใจว่าจะมารับคุณหนูรองเข้าจวนในอีก2 วันข้างหน้าขอให้ฮูหยินเจิ้งได้เตรียมตัวเอาไว้วันมะรืนก็ส่งคุณหนูรองไปยังจวนเย่จวินอ๋องแต่เช้าเถิด ท่านอ๋องคงจะมาถึงในช่วงพลบค่ำพอดีมาทันเข้าหอ หยวนซื่อเอ่ยออกมาตรงๆ เห็นได้ชัดว่าไม่คิดไว้หน้าหนานอกงซูเลยสักนิดเจิ้งซื่อสีหน้าแดงก่ำเมื่อได้ยินเช่นนั้นเมื่อได้สติกลับมาจึงเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจวันมะรืนไม่เร็วไปหรือพวกเรายังไม่ทันได้เตรียมอันใดเลย ดวงตาหยวนซื่อเย็นชาเอ่ยเสียงเรียบมีอันใดต้องเตรียมหรือ เจิ้งซื่อเป็นใบ้ขึ้นมาทันใดหนานกงซูเป็นเพียงเชื้อสายรองพูดง่ายๆคืออนุที่มีฐานะสูงขึ้นมาหน่อยก็เท่านั้นไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวอันใดหากเย่จวินอ๋องให้ความสำคัญกับหนานกงซูอย่างมากก็คงจัดโต๊ะไหว้ง่ายๆภายในจวนเชิญสหายที่สนิทสนมมาดื่มกินก็เท่านั้น ทว่าไม่สามารถจัดพิธียิ่งใหญ่โจ่งแจ้งได้แต่เห็นท่าทีเช่นนี้แล้วเกรงว่าเย่จวินอ๋องคงมิได้คิดทำสิ่งใดเหล่านั้นเป็นแน่เมื่อเป็นเช่นนี้หนานกงซูก็คล้ายจะเป็นเพียงของเล่นปลอบประโลมหลังจากเย่จวินอ๋องต้องลำบากณแดนไกลเพียงเท่านั้น หยวนซื่อปลายตามองหนานกงซูในเมื่อคุณหนูรองหนานกงและท่านอ๋องมีความรักใคร่ชอบพอต่อกัน ข้าเองก็มิใช่คนใจร้ายอันใด ต่อไปเข้าไปอยู่ในจวนคุณหนูรองคอยปรนนิบัติท่านอ๋องให้ดีก็เพียงพอแล้วฮูหยินเจิ้งท่านคิดเห็นเช่นไร นึกถึงสิ่งที่บุตรีของตนทำเอาไว้ เจิ้งซื่อก็ละอายจนพูดไม่ออกกำผ้าเช็ดหน้าในมือเนิ่นนานก่อนจะกัดฟันเอ่ยขึ้นพระชายาคงไม่เหมาะเท่าใดนักเดือนหน้าก็เป็นพิธีแต่งงานของคุณหนูใหญ่แล้วซูเอ๋ออายุน้อยกว่าจะออกเรือนไปก่อนพี่สาวได้เช่นไรเพคะ หยวนซื่อยิ้มหยันเอ่ยฮูหยินเจิ้งกำลังล้อข้าเล่นหรือไม่พิธีแต่งงานของคุณหนูใหญ่หนานกงนั้นมีขึ้นเพราะเป็นสมรสพระราชทานจากฝ่าบาท แต่งเป็นพระชายาของผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียง และเป็นเพราะเสด็จอากังวลต่อพิธีแต่งงานของน้องชายจึงได้เร่งรีบ หากฝ่าบาทกำหนดวันแต่งงานเป็นปี2 ปีหลังจากนี้เช่นนั้นจวนเย่จวินอ๋องของเราก็ต้องรอปี2 ปีตามไปด้วยหรือต่อให้ข้ารอได้บุตรีท่านเล่าจะรอได้หรือ ท่านครั้งนี้เจิ้งซื่อโกรธจนเลือดขึ้นหน้ากัดฟันเอ่ยพระชายาเย่จวินอ๋องอย่างไรพอสมควรก็หยุดได้แล้วเพคะ หยวนซื่อยังคงนิ่งกล่าวเช่นนี้ฮูหยินเจิ้งไม่เห็นด้วยกับการประทานสมรสของฝ่าบาทไม่ยินยอมให้คุณหนูรองออกเรือนเช่นนั้นหรือ ข้า เจิ้งซื่อเอ่ยพลาดไปขอพระชายาเย่จวินอ๋องโปรดอภัยด้วยเพคะด้านนอกน้ำเสียงอ่อนหวานของหนานกงมั่วดังเข้ามาหยวนซื่อหันกลับไป มองเห็นหนานกงมั่วในอาภรณ์สีขาวนวลกำลังเดินเข้ามาใบหน้างดงามมีรอยยิ้มปรากฏอยู่ทว่ากลับให้ความรู้สึกกดดันขึ้นมา หยวนซื่อเลิกคิ้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มคุณหนูหนานกงครั้งที่แล้วรีบร้อนไม่ทันร่ำลาวันนี้ได้พบเจอข้ารู้สึกยินดียิ่งนัก หนานกงมั่วยิ้มบางๆได้พบกับพระชายาอีกครั้งหนานกงมั่วนับว่าเป็นวาสนาอย่างยิ่งแล้วเพคะขอแสดงความยินดีกับพระชายาที่ทรงครรภ์ด้วยเพคะ หยวนซื่อเอ่ยด้วยเสียงหัวเราะยังเร็วไปได้ข่าวว่าคุณหนูใหญ่หนานกงเพิ่งกลับมาถึงวันนี้ข้ามารบกวนคงต้องขออภัยด้วย พระชายากล่าวเกินไปแล้วเพคะหนานกงมั่วนั่งลงด้านข้างยิ้มบางๆหยวนซื่อยิ้มตอบเอ่ยขึ้นที่ข้ามาวันนี้คิดว่าคุณหนูหนานกงคงพอรู้ได้เรื่องรับคุณหนูรองเข้าจวนทว่าฮูหยินเจิ้งคล้ายจะไม่เห็นด้วยข้าเองไม่สะดวกพบกับชูกัวกง ขอคุณหนูใหญ่ช่วยพูดคุยกับชูกัวกงแทนข้าและเสด็จแม่ได้หรือไม่หนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มในเมื่อพระชายารัชทายาทและพระชายาเย่จวินอ๋องเห็นสมควรเช่นนี้แล้วแน่นอนว่าคงต้องปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระชายารัชทายาทจวนชูกัวกงย่อมไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเพคะ คุณหนูใหญ่ เจิ้งซื่อเอ่ยขึ้นเสียงดังด้วยโทสะ หนานกงมั่วเหลือบตามองกวาดสายตาเย็นเยือกมองเจิ้งซื่อเจิ้งซื่อกลับรู้สึกเพียงมีมีดแหลมคมเย็นเฉียบวาดผ่านตัวนางไปทำได้เพียงถลึงตามองหนานกงมั่วอยู่เงียบๆหนานกงมั่วหันกลับไปยิ้มให้หยวนซื่อ เอ่ยตอบเจิ้งซื่อเป็นมารดาของน้องสาว นางเสียมารยาทเพราะความรักในตัวบุตรีจนเกินไป ขอพระชายาอย่าได้ใส่ใจเลยเพคะ รอยยิ้มบนใบหน้าพระชายาเย่จวินอ๋องยิ่งกว้างมากขึ้นเอ่ยดีเช่นนั้นเรื่องนี้คุณหนูใหญ่ตัดสินใจได้หรือไม่ หนานกงมั่วหันกลับไปออกคำสั่งจือซูรายงานพระประสงค์ของพระชายารัชทายาทและพระชายาเย่จิ้นอิงต่อท่านพ่อว่าท่านมีความคิดเห็นเช่นไรกับเรื่องนี้หนานกงมั่วเน้นย้ำคำว่าพระชายารัชทายาทอย่างชัดถ้อยชัดคำ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่186ซิงเฉิงจวินจู่1จือซูเข้าใจทันใดเอ่ยตอบด้วยท่าทีนอบน้อมเจ้ากะบ่าวจะไปเดี๋ยวนี้ หยวนซื่อพยักหน้าพึงพอใจมองจือซูเดินออกไปแล้วจึงยิ้มออกมาความจริงข้ามาวันนี้ยังมีอีกเรื่องมิเช่นนั้นคงไม่ต้องรอให้คุณหนูใหญ่กลับมาถึงแล้วจึงได้มาเยือน หนานกงมั่วเลิกคิ้วเล็กน้อยท่าทางตั้งใจฟัง หยวนซื่อรับเทียบเชิญจากมือสาวใช้ด้านหลังมาแล้วส่งให้หนานกงมั่วเอ่ยอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคล้ายวันประสูติของพระชายารัชทายาท อีกทั้งท่านอ๋องก็กลับมาได้โดยปลอดภัยพระชายารัชทายาทจึงมีพระประสงค์อยากจัดงานเลี้ยงขึ้นถึงตอนนั้นคงต้องขอเชิญคุณหนูใหญ่หนานกงด้วยหนานกงมั่วรีบยื่นมือไปรับเอ่ยด้วยรอยยิ้มวันคล้ายวันประสูติของพระชายารัชทายาทจวนชูกัวกงต้องไปร่วมยินดีแน่นอนเพคะ ต่อให้พระชายารัชทายาทมิได้ให้เทียบเชิญหม่อมฉันเองก็ยังอยากไปร่วมดื่มถวายพระพรเพคะ ได้ยินเช่นนี้พระชายาจวินอ๋องย่อมรู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่งมองหนานกงมั่วที่สง่างามพูดคุยสนุกสนานอยู่ด้านข้าง จากนั้นหันไปมองหนานกงซูที่ยืนอยู่ด้านหลังเจิ้งซื่อด้วยหน้าตาโกรธแค้นไม่พอใจต่อตนเองช่างเปรียบเทียบกันมิได้เลยแม้แต่น้อยสองคนนี้เป็นพี่น้องกันได้เยี่ยงไรนะ หากหนานกงซูได้ครึ่งของหนานกงมั่วสักนิดนางคงไม่คิดรังเกียจเช่นนี้เมื่อคิดได้เช่นนั้นหยวนซื่อได้แต่ส่ายหน้าอยู่ในใจหากท่านอ๋องคิดจะรับอนุจริงๆโง่เขลาแบบหนานกงซูก็คงเป็นการดีแล้วแม้ว่าหนานกงมั่วจะยังไม่ถึง28ทว่านางกลับเดาใจไม่ออกเลย หากต้องเผชิญหน้ากับนาง เกรงว่าตนเองนั้นคงมิใช่คู่ต่อสู้ของหนานกงมั่วเป็นแน่ เพียงแต่คนฉลาดเช่นหนานกงมั่วจะโง่เขลาพาตัวเองมาเป็นอนุพันยาได้เช่นไรกันเล่า จือซูกลับมาโดยใช้เวลาไม่นานกว่าตามองเจิ้งซื่อและหนานกงซูที่มีใบหน้าลุ้นระทึกย่อตัวคารวะหนานกงมั่วและหยวนซื่อนายท่านกล่าวว่าจัดการทุกอย่างตามพระประสงค์ของพระชายรัชทายาทเถิดเจ้ากะ ได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของเจิ้งซื่อพลันขาวซีดขึ้นมาหยวนซื่อพึงพอใจอย่างยิ่งริมฝีปากยกยิ้มแล้วหันไปเอ่ยกับเจิ้งซื่อและหนานกงซูในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าจะได้กลับไปเตรียมให้พร้อม พรุ่งนี้เช้าขอให้ฮูหยินส่งนางไปที่จวนจวินอ๋องด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณหนูใหญ่ข้ายังมีธุระวันนี้คงต้องขอลาแล้ว หนานกงมั่วเองไม่คิดรั้งนางเอาไว้เอ่ยด้วยรอยยิ้มบางๆหม่อมฉันไปส่งพระชายาเพก เมื่อส่งหยวนซื่อกลับไปแล้วหนานกงมั่วยังไม่ทันเดินกลับเข้าไปในห้องโถงใหญ่พลันได้ยินเสียงกรีดร้องของหนานกงซูหนานกงมั่วเจ้าหมายความเช่นไรหนานกงมั่วเลิกคิ้ว ด้วยตาฉายแววเย้ยหยันหากหนานกงซูมีความกล้าเช่นนี้ใหญ่จึงไม่โวยวายต่อหน้าหยวนซื่อมากรีดร้องเอาตอนนี้ขดตัวอยู่แต่ในรังเสียจริง น่าเสียดาย นางมิใช่เด็กน้อยที่คอยเชื่อฟังผู้ปกครองแต่อย่างใด ย่างเท้าก้าวเดินเข้าไปในห้องโถงด้วยท่วงท่าสง่างามหนานกงมั่วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเฉยชาน้องรองมีอันใดค่อยๆพูดค่อยๆจาเถิด หนานกงซูโมโหแทบบ้านไหนเลยจะมีอารมณ์ไปค่อยพูดค่อยจาเห็นได้ชัดว่าหนานกงมั่วต้องการให้ทุกคนหัวเราะเยาะนาง เจ้าตั้งใจหนานกงซูกัดฟัน หนานกงมั่วยิ้มบางน้องสาวเรื่องก็เกิดไปแล้ว ปกปิดความน่าอายก็ใช่จะทำให้เจ้าดูใสสะอาดขึ้น หากจะหลอกตัวเองไปกับสิ่งใดที่มันเป็นของนอกกายมิสู้มาคิดว่าจะอยู่ร่วมกับเย่จวินอ๋องและพระชายาตวินอ๋องอย่างไรจะดีกว่าพี่สาวทำเพื่อเจ้านะ ใครต้องการให้เจ้าหนานกงซูกรีดร้องเสียงหนานกงไหวดังขึ้นที่หน้าประตูหุบปากพี่สาวเจ้าพูดถูกแล้ว หนานกงไหวจ้องเจิ้งซื่อสองแม่ลูกเขม็งด้านหลังมีหนานกงชวิยืนเงียบอยู่หนานกงซูกระทืบเท้าด้วยความโกรธน้ำตาไหลลงเป็นสายท่านพ่อเห็นอยู่ว่าพี่สาวต้องการให้ข้าขายหน้าท่านยังเข้าข้างนาง ข้ายังเป็นบุตรีของท่านอยู่หรือไม่เจ้ากะตั้งแต่หนานกงมั่วกลับมา นับวันบิดายิ่งร้ายกับนางขึ้นเรื่อยๆเมื่อคิดเช่นนี้ หนานกงซูจึงอดไม่ได้หันไปถลึงตาใส่หนานกงมั่วด้วยความโกรธหนานกงมั่วยักคิ้วไม่รู้ร้อนรู้หนาว หุบปากหนานกงไหวเอ่ยขึ้นอย่างอารมณ์ไม่ดีนักถ้าเจ้าฉลาดได้สักครึ่งของพี่สาวเจ้าก็คงไม่ต้องมาจนถึงวันนี้หรอก เรื่องมาถึงตอนนี้แล้วจะช้าจะเร็วแล้วมันจะต่างอันใดกันหากเจ้าคิดขัดคำสั่งของพระชายารัชทายาทและพระชายาทวินอองยามนี้ ต่อไปคิดหรือยังว่าจะอยู่ในจวนเย่จวินอ๋องได้อย่างไร หนานกงซูสลดลงเห็นได้ชัดว่าไม่เคยคิดคำนึงถึงเรื่องนี้เจิ้งซื่อเช็ดน้ำตาก้าวเดินเข้ามาใกล้เอ่ยทั้งน้ำตานายท่านแม้จะสมเหตุสมผลแต่ว่า พวกเรายังมิทันได้เตรียมสิ่งใดเลย พระชายาเย่จวินอ๋องมากระทันหันเช่นนี้มันเร็วไปจวนเย่จวินอ๋องเห็นได้ชัดว่าไม่ให้เกียรติเราบุตรีบ้านใดกันจะออกเรือนกระทันหันเช่นนี้ หนานกงไหวใบหน้าทะมึนขึ้นเอ่ยเสียงเย็นออกเรือนหรือนี่เรียกว่าออกเรือนได้หรือเป็นถึงบุตรีจวนฉูกัวกงบุรุษเช่นใดก็มีให้เลือกแต่งสุดท้ายกลับตกต่ำไปเป็นอนุพัญญาให้คนอื่นหากไม่มีบุตรีอีกคนที่กำลังจะเข้าพิธีมงคลสมรสยิ่งใหญ่หนานกงไหวคงได้กระอักเลือดไปเสียแล้ว ส่งเสียงหยันเบาๆเอ่ยเจ้าจัดการไปตามสมควร สินเจ้าสาว7-8 หาบก็พอแล้วเดือนหน้ามั่วเอ๋อจะออกเรือนแล้วในจวนจะขาดตกบกพร่องไม่ได้หากเกิดข้อผิดพลาดอันใดอย่าหาว่าข้าไร้ความปราณีเขายังต้องใช้งานพิธีครั้งนี้กอบกู้หน้าให้ตนเอง สำหรับจวนเย่จวินอ๋องนั้นเหอเซียวเชี่ยนเย่เคยต้องขอร้องเขามาก่อนด้วยซ้ำถึงเป็นเช่นนี้แล้วศักดิ์ศรีของหนานกงไหวใช่ว่าใครจะมาแต่ต้องได้ง่ายๆอะไรนะเจ้ากา7-8 หาบเช่นนั้นหรือเจิ้งซื่อแทบล้มทั้งยืนสินเจ้าสาวของบุตรีนางจะเทียบหนานกงมั่วไม่ได้ก็ช่างเถิดแต่ตอนนี้ต่อให้เป็นเชื้อสายรองของครอบครัวชาวบ้านธรรมดาก็มิได้น้อยถึงเพียงนี้หนานกงไหวเอ่ยเสียงเย็นจะเอาสินเจ้าสาวอะไรมากมาย เรามิได้สินสอด ถูกเอาเปรียบเสียเปล่าจวนหวงจังซุนเป็นอย่างไรแน่นอนหนานกงไหวพอเดาได้หักหน้าเขาแล้วคิดจะเอาสินเจ้าสาวจากเขาไม่มีทางเสียหรอก ในที่สุดหนานกงซูก็ทนไม่ไหวกรีดร้องขึ้นมาข้าไม่อยากอยู่แล้ว ไม่อยากอยู่ก็ไปตายเสียหนานกงไหวตะคอกเสียงดังตอบกลับไป หนานกงซูตะลึงงันเมื่อถูกเขาตะคอกนิ่งอึ้งไปชั่วขณะเรื่องราวพลิกผันไปอย่างรวดเร็วเวลาไม่ถึง1 เดือนเสียด้วยซ้ำหลายเดือนก่อน นางไม่ต้องการแต่งกับผู้สืบทอดจวินอ๋องแห่งจิ้งเจียง เพียงร้องไห้เล็กน้อยคนทั้งบ้านต่างพากันพะเน้าพะนาง Tam Jai นางอยู่เลยทว่าตอนนี้นางกลับถูกส่งไปเป็นอนุพัญญาบิดาที่ทนุถนอมนางกลับไล่ให้นางไปตาย หนานอกงซูไม่เข้าใจเพราะนางทำตัวเองให้มาอยู่ในจุดนี้จึงไร้คุณค่าในสายตาของหนานกงไหวหากนางแต่งเข้าไปเป็นชายาเอกของเย่จวินอ๋องแม้ว่านางยังไม่แต่งออกไปหนานกงไหวก็ไม่มีทางหมดความอดทนกับนางถึงเพียงนี้ เมื่อได้สติกลับมาหนานกงซูก็ร้องไห้วิ่งออกไปทั้งน้ำตา นายท่านช่างจิตใจโหดร้ายยิ่งนักเจิ้งซื่อจ้องหนานกงไหวอย่างไม่พอใจกระทืบเท้าและวิ่งตามบุตรีออกไป หนานกงไหวมองสองแม่ลูกวิ่งหนีออกไปแล้วจึงส่งเสียงยันออกมากวาดตามองหลินซื่อที่นั่งตัวลีบอยู่ตรงนั้นหันไปเอ่ยกับหนานกงมั่วและหนานกงชวีตามข้าไปที่ห้องหนังสือ ขอรับท่านพ่อ เมื่อนั่งลงในห้องหนังสือแล้วหนานกงไหวกวาดมองไปยังหนานกงมั่วเอ่ยขึ้นพวกเจ้าเองก็นั่งลงเถิด หนานกงมั่วและหนานกงชวีมองสบตากันเอ่ยขอบคุณและนั่งลงสองมือของหนานกงมั่ววางไว้ที่พนักด้านข้างเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบท่านพ่อ มีเรื่องอันใดหรือเจ้ากะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ